สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันเสาร์ที่ 28 กรกฎาคม 2550 ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ทรงเจริญพระชนมายุ 55 พรรษา เวลา 10:39 นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ณ วังสุโขทัย ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 28 กรกฎาคม 2550 ทรงเจริญพระชนมายุ 55 พรรษา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เอง ซึ่งล้วนสร้างความผาสุกสงบแก่ประชาชน นำความเจริญไพบูลย์และความมั่นคงมาสู่ประเทศ เช่น ด้านการแพทย์ ทรงทำการบินเพื่อหารายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ พระราชทานแก่โรงพยาบาล 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังช่วยเหลือฟื้นฟูราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านอาชีพ สภาพจิตใจและการศึกษา เพื่อให้ราษฎรสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าวาสุกรีทรงปล่อยนกเขาเล็กจำนวน 56 ตัว ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย และโคหนึ่งคู่ที่กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย โดยได้พระราชทานโคให้แก่ธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อนำไปให้เกษตรกรอำเภอไทรมูลจังหวัดยโสธรสำหรับยืมเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงาน จากนั้นทรงปล่อยปลาไทยได้แก่ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลากระแห ปลาแก้มช้ำ ปลาตะพาก ปลากราย ปลาหมอไทย ปลากระโห้ และปลาบึกจำนวน 599,000 ตัว ปลาและเต่าส่วนพระองค์อย่างละ 56 ตัว ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์แพร่ขยายพันธุ์ปลาไทย และเพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนอันเป็นอาหารหลักอย่างหนึ่งของประชาชน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงวังสุโขทัย พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจง อดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล ต่อมาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรองคมนตรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จากนั้นเวลา 14:54 นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จลงพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติณศาลาดุสิดาลัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 28 กรกฎาคม 2550